วันที่จะถ่ายกิ๊กดู สมมุติว่าพรุ่งนี้จะถ่ายกิ๊กดู วันนี้มีงานอีเวนต์อยู่ที่เชียงใหม่ บนดอยอะไรสักดอยหนึ่งไม่รู้ในความอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วเวลาที่เราร้องเพลงเสร็จที่จะลงจากดอยเนี่ยรถไม่มีละ
อา
เพื่อจะมาขึ้นเครื่องตอนเช้า เป๊กก็ต้องขอบคุณนะ วันนั้นนะคะมีรถอยู่คันหนึ่งที่ให้เป๊กติดรถมาด้วย เป็นรถที่แบบเขาเรียกกระบะที่มันสานอย่างเงี้ย
อา ๆ กระบะ เขาเรียกว่ากระบะต่อต่อข้างอะ
ติดตะแกรงคอกหมูเออนั่นน่ะนั่นน่ะให้เราติดรถลงมาด้วยนี่ถ้าได้ยิน message นี้นะเป๊กก็ขอบคุณและซาบซึ้งมากเลยขอบคุณจริงๆที่ให้คนเนี้ยติดรถลงมาเพื่อมาหาแท็กซี่ต่อไปสนามบินในใจกลางเมืองเชียงใหม่
อา ฮะจากบนนู้นเหรอ? โอ้โฮ
ขอบคุณมากถ้าไม่มีรถวันนั้นมาก็จะไม่มีเป็กกี้ศรีธัญญาในวันนี้
ก็คือจะไม่ได้ไปออกกิ๊กดู๋เลยถูกไหม? เฮ้ย
เปล่าคือจำชื่อเจ้าของรถไม่ได้
<laughs>
<laughs> เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะก็พูดอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ลง detail ในรายการอื่นๆก็มีของคุณเบนซ์นี่แหละค่ะก็ฝากด้วยนะคะถ้าดูอยู่นะคะเป๊กอยากจะขอบคุณจริงๆถ้ามีโอกาสเจอกันนะขอให้เป๊กได้เลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่งก็จะ
เออ ค่ะ
thank you มากๆนะคะ
อืม อืม